พเห็นอะไรหน้าเห็นอะไรลูกหพ้าเห็นอะไรเอ้ยแค่หน้าเห็นแค่ไหนไหนไหนอุ้ยกลัวไหมลูกกลัวไหมฮะกลัวผู้ภาผู้ภาเห็นอะไรลูกครับไว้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 มีปลาด้วยมีปลาด้วยอาหารอะอยู่อาหารทะเล เนื่อลูกเนื้อหนเมานอนเต็มเลยน้ำี่ตาอีดีวะเออมันอยู่น้ำเลปลาก็งเหรอีไปาหารแลวั่เนาะบังบังะเข้น้ำเนอะเขน้ำกลคอะไรน่ะจละเค้น้ำเค็มกับจละเข้น้ำจืดดูกนี่คือจละเค้อะไรเนี่ยฝั่งนี้น้ำจืดห้วยน้ำเค็มน้ำจืด น้ผู้ใดบอกมันน uhh ้ำจืดกับน้ำเค็มนี่นะผู้ใดบอกมันกันจับล้านกันกันจับล้านอู้หจอละอันหนูเห็นจอละจอละแค่ดอนว้าว วเอ้ยบิ๊กเดี๋ยวจอร์เก้ขาวก็มีแต่คนลุกนะสูลุกไปฮะท่นอาบปากคายความหอนเนีนเ่ยเลยฝั่งนี้น้ำเค็มใช่ไหมฝัม่งนี้น้ำเค็มน้ำเค็มเนาะน้ำเค็มตัวผอมน้ำเค็มจะปากแหลม Năm tiêu biểu được bí lôi. Achem năm tiêu biểu được bí lôi nốt bí lôi nốt bí แม่อยู่น้ำอยู่ไปเลยไม่ต้องกลัวออมันหลุงมเออมันนอนเรียงกันดิมันแถวแถวมอนเรียงเข้าแถวเรียงกันดิมันคิดว่าข้าสิดมาหาอาหารหรือเปล่า มันห mm, uh mm ิวเนอะยินนันก็อาปากเกลือเลยมันมกนุดนุดลบอาปากนั้นแล้วนะ ป้านสุดแนวเลยอ่ะเจอแดดก็เรื่อย